สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบสิบหกอ่ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับนัดแรก เกมที่เราจะได้ชมกันนะครับเป็นสองทีมจากอังกฤษนะครับมาโคจรเจอกันเองนะครับในรอบนี้ Tottenham hotspur ครับเล่นที่นิวไวท์ฮาร์ทเลนครับต้อนรับการมาเยือน Manchester city นะครับ แมนฯซิตี้ทีมเยือนครับเพิ่งจะเข้ารอบ ชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะครับโดยการผ่านไบรตันมานะครับ ส่วนเส้นทางของแมนซิตี้มาถึงรอบนี้ ผ่านชาวเก้ศูนย์สี่มานะครับส่วนสเปอร์ครับ พวกเขาผ่านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามานะครับและสเปอร์มีโอกาสลุ้นแชมป์ เหลือแค่ถ้วยเดียวครับก็คือถ้วยใบนี้นะครับยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกหรือว่าสเปอร์จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ มาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับเริ่มฝั่งเจ้าถิ่น Tottenham hotspur ครับผู้รักษาประตูเป็นฮิวโกโยริสแผงหลังก็จะมียานเฟตองเกนโทดี้อาเดวาเรลเบนเดวิสเคดันทิปเปียตรงกลาง ใช้มูซาซิโซโก เอริกไดเออร์ซฮูมิน เดเรอาลีเคชเอริกเซนและหน้าเป้าใช้ แฮร์รี่เคนส่วนแมนซิตี้ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันแผงหลังใช้ลาปอก อตาเมนดี้เบชแมงเบนดี้คาร์วอลเกอร์ตรงกลางอินคายโกโดกันเควินเดอบรอยเดบิซิลบา และสามประสานแดนหน้าใช้ไรมิสเตอร์ลิงเบลโตซิลบาและกาเบรียลเคซุสนะครับ แมนฯซิตี้ลุ้นสี่แชมป์นะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งเข้าชิงอีกหนึ่งครับ ส่วนแมนซิอ่าส่วนสเปอร์นี่ เหลือรายการนี้รายการเดียวนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสครับ หรือว่าวันนี้เล่นในบ้านของเขาว่า ต่อกรอย่างแมนซิตี้ทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เจอกันในลีกมาแล้วหนึ่งนัดนะครับ ในบ้านของสเปอร์แต่ว่า เกมนั้นเล่นที่เวมบลีย์นะครับยังเป็นสนามเช่าของ Tottenham hotspur ครับ แต่วันนี้มาเล่นสนามของเขาสนามแห่งใหม่ครับ ก็จะเล่นสนามนี้ถาวรเลย อ่ะมาดูจังหวะนี้บอลลึกไปถึงโยริส วางยาว ไม่แม่นครับบอลอยู่ที่คาร์วอลเกอร์แฮร์รี่เคนตัดได้ เคน ไหลไปที่เบนเดวิส เดวิส ไม่ผ่านคายวอลเกอร์ครับ แต่ว่าบอลเหมือนโดนเดวิสออกข้างอ้าว แล้ว แมนซิตี้เตะทิ้งออกไปเองครับแล้วเป็นลูกทุ่มของสเปอร์ซิโซโก้ให้เอริกเซน เปิดตักมาไม่ถึงเพื่อนครับ เดบรอย มาที่เบนจามินเมนดี้ อาลีถึงก่อนแล้วตัดบอลไปซิโซโก้ให้เอริกไดเออร์ เดวิส ซองฮูมิน เคนขอครับแล้วให้มาโอ้โหลึกครับ บอลลึกไปถึงเอเดสัน ให้มาที่เซอร์ลิงครับฮิเวนเดอร์บรอย ซิลบาให้เซอร์ลิง แล้วไหลทะลุช่องมาที่เมนดี้เข้ากลางมาที่กาเบรียลเคซุสติดอะไรไปแล้วแต่วอลเกอร์อีกทีก็ติดบล็อกครับ ซิลบา เซอร์ลิงเปิดติดอีกครับยังได้อยู่ซิลบา ดาวิดซิลบาหนีเอ็กเซนได้ซิลบามีไดเออร์มาอ้าวไดเออร์ฟาวครับ แล้วเป็นฟรีคิกของแมนซิตี้จังหวะนี้เข้า ไม่โดนบอลครับ อ่าแล้วเป็น ฟรีคิกของแมนซิตี้เดอะบรอยปั่นโอ้โห หนักหน่วงครับแต่ว่าไปเข้าเมอร์โยริส บอลตรงตัวอ้าวจ่ายเสียครับเคซุสให้เซอร์ลิงสับไม่ผ่านอาลีอาลีมีเดอะบรอยมาได้ครับเซอร์ลิงยกมาทริปเปียต้องมงทิ้งออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของ แมนซิตี้ครับ เมนดี้ทุ่มมาเคซุส ติดเอ็กเซนบอลที่แฮร์รี่เคน เคนไปอ้าว แล้วเป็นฟรีคิกของแมนอ่าสเปอร์ครับ เคน ไม่ถึงซิโซโก้ แล้วแมนซิตี้จะได้สวนครับเคซุส กาเบรียลเคซุส เคซุสติดอัลลี่ครับมาที่ซิโซโก้ เอริกเซน เอริกเซนคืนไปที่แฟร์ตองเกน ซองฮูมินให้มาที่เอริกเซน ไหลทะลุช่อง เคนถึงแต่มา เคลียร์ออกไปแต่ยังมีซิโซโก้ ไม่ผ่านเดอะบอยครับเคซุสให้มาที่ไรมเซอร์ลิง เซอร์ลิง ดีดซ้ายมาที่เบนจามินเมนดี้ เคซุสกาเบเคซุสเล่นไม่ได้ครับสเปอร์ก็ ด้วยความที่ การลุ้นแชมป์เหลือ ถ้วยเดียวก็คือรายการนี้ ก็ต้องพวกเขาก็ต้องเน้นเป็นพิเศษแล้วครับ เอริกเซน เปิดมาที่เฮริเคนพักอกแล้วจับจับแล้วติดลาป๊อกโอ้โห แล้วหนุนอีกทีติดครับ คายวอลเกอร์ตามให้อินคลายโกโดกัน เบลซิลบาให้โอตาเมนดี้ เดบรอยให้โกโดกันเดบรอย เดบรอยโดน โดนจิ้มแต่ยังได้อยู่ครับลาป๊อกให้เบนจามินเมนดี้ เซอร์ลิง โกโดกันอ่ะเดบรอยครับขออภัยหายไปที่คายวอลเกอร์ เดบรอยวอลเกอร์เดบรอย เบนจามินเมนดี้ออกซ้ายมาเซอร์ลิง เซอร์ลิงไปได้เซอร์ลิงไหลแต่ติดอันเดอร์ไวเรลครับเคลียร์ออกข้างลูกทุ่มของแมนฯซิตี้ เมนดี้ทุ่มมาเซอร์ลิง ทิปเปียครับบอลที่อันเดอร์ไวเรล ซิโซโก้ ทิปเปียมาที่อาลี ไดเออร์ คืนไปที่แฟร์ตองเกน เบนเดวิส เอริกเซนให้มาไดเออร์ เหมือนจะไม่ทดด้วยครับครึ่งแรก แล้วจบเกมเลยครับใน สี่สิบห้า นาทีแรก Tottenham hotspur ครับกับ Manchester city ครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ Tottenham hotspur กับ Manchester city ครับ ยัง ศูนย์ศูนย์ ครับในครึ่งแรก โอตาเมนดี้ให้คายวอลเกอร์ แมโดซิลบา กาเบรียลเคซุสโดนจิ้มบอลมาที่เบนเดวิส ซองฮุมิน เปิดเซโซโกมงดักมา เคนซ้าย ติดกุนโดกันขึ้นไปที่เอเดอร์สัน ไม่ใช่เมนดี้ เดอบรอย คืนที่ลาป็อกเดอบรอยไม่ใช่เมนดี้ เซอร์ลิงครับ เคสคืนที่เมนดี้แล้วจ่ายออกข้างไปเองครับ เป็นลูกทุ่มของ Tottenham hotspur ครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัว โอ้ถอดเคซุสออกครับแล้วส่งเซลคุณอาเกโรลงไปครับ ไม่รู้ว่าของจริงอาเกโรจะหายเจ็บทันหรือเปล่าครับ เราคอยมาลุ้นกันนะครับ เพราะเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เจอกับไบรตัน เป็นเคซุสนะครับที่ใช้เป็นหน้าเป้านะครับ ได้เออ เหินกลับไปที่แฟร์ตองเกนเบนเดวิสเดวิสแต่ยังได้อยู่ให้มาที่ซองฮูมิน ซองฮูมินเคนฮะรอแล้วเคนปาครับเคนเคนโอ้โหติดโอตาเมนดี้ครับ กลายเป็นลูกเตะมุมของ Tottenham hotspur ครับ เอริกเซน เปิดเข้ามือเอเดสัน ไม่มีอะไรครับ เอเดสัน ออกบอลยาวเซอร์ลิงคืนไปที่ลาป็อก เซอร์ลิง กุโดกัน ลาป็อก เดบรอย เซอร์ลิง ฮามาอาเกโร จ่ายนี้ติดครับเทเปีย บอลอยู่ที่ลาป็อกครับเมนดี้ให้มาเดบรอย เซอร์ลิงเปิดมาไม่ถึงซิลบาครับ เซอร์ลิงอ้าวเป็น แมนซิตี้ได้ฟาวครับ โอ้โหแล้วจะโดนเหลืองหรือเปล่าครับ แม่ทางด้านเดเลอาลี กันอีกครั้งครับ โอ้โหแข้งครับแม่ เข้าช้าไปหน่อยแล้วเป็น ฟรีคิกครับดานิโลลงไปแทน โรซิลบานะครับ อาลี แม่แต่ว่าเซอร์ลิงยังตัดมาครับอาเกโร อาโรให้เซอร์ลิงเซอร์ลิงโดนจิ้มออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของ แมนซิตี้ครับ ที่แน่รอบรองชนะเลิศจะต้องมีหนึ่งทีมจากอังกฤษเข้าแน่นอนนะครับ ก็คือคู่นี้แหละ ไม่สเปอร์ก็แมนซิตี้ครับจะได้เข้ารอบรอง ก็จะเป็นอีกปีที่ทีมจากอังกฤษเข้ารอบรองนะครับ อันเดเวเรลคืนโยริส เบนเดวิสครับ ให้มาที่เอริกเซน โอ้โห ผู้เสียให้เล่นต่อว่า เข้าหนักเหลือเกินนะเมื่อสักครู่นี้ใบเหลืองครับดานิโลโอ้ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ โดนใบเหลืองเลยครับ บอลออกจากเท้าเอริกเซนไปแล้วครับโอ้เข้าหนักครับจังหวะนี้ ไดเออร์ ให้มาอ้าวจ่ายโอ้โหไม่แม่นเลยครับ กลายเป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ โอตาเมนดี้ครับ เรียบร้อยไปที่กุโดกัน ซิลบา ออกทางขวาครับดานิโล ดานิโลล็อกติดเบนเดวิสนะครับ เบนเดวิสโดนซิลบาจิ้มออกข้าง ลูกทุ่มของสเปอร์นะครับ แล้วอ้าวดานิโลย่านตัดไปดานิโลมาแต่สุดท้ายครับไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายครับ เอริกเซนให้เคน เคน ยกมาซ้ายซองมิน ซองมินไปแล้วให้เคนเคนแล้วซัดโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ โอกาสของ Tottenham hotspur ครับแฮร์รี่เคนยิงด้วยซ้ายแต่ว่าบอลหลุดเสาแรกออกไปครับดูครับซองมิน เลี้ยงจี้ตัดเข้ากลางเคนมีช่องแล้ว ตัดสินใจรีบยิงเลยครับ แต่ลูกนี้ไม่เข้ากรอบ โอ้ถอดสเตอร์ลิงออกครับแล้วส่งมาเลสลงไป โอกาสการลุ้นประตูค่อนข้าง น้อยนะครับ แมนซิตี้สามครั้งสเปอร์เพียงแค่สองครั้งอาเกโร อาเกโรไปได้อาเกโรแล้วซัดโอ้โห ติดเซฟโยริสครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับรับสเตอร์ลิงให้อาเกโรหนีทางด้านอาเดบาเรลมาได้ครับ โอ้โหดูความสามารถ ถือว่าปิดมุมเสาแรกได้ดีครับ ลูโกโยริส ลูกเตะมุมของแมนซิตี้ครับ ลูกเตะมุมเปิดโอ้เข้ามือโยริส เหลือสิบนาทีครับ ยังไม่มีสกอร์ครับคู่นี้ซองมินคืนที่เบนเดวิส ซองมิน เอริกเซนยกตักมาไม่ถึงครับ บอลของทางแมนซิตี้ดาวิดซิลบา ตีกุโดกัน แล้วเคนแย่งได้อาลีเอริกเซนไปทางขวาครับทิปเปีย คิรันทิปเปีย ทิปเปียโอ้ เสียหลักแล้วทำบอลลั่นออกข้างไปเองครับ ลูกทุ่มของ แมนซิตี้ โลคัสมูราครับลงไปแทนซองมินครับ ตามตำแหน่งก็ ถือว่ายังคงโอกาสเน้นเกมรุกอยู่นะครับแต่ว่าโอกาสของสเปอร์ค่อนข้างจะน้อยครับเกมนี้ดูครับอาลีให้มาอุ้ยไม่รับของทางแฮร์รี่เคนโหต้นจิ้มโดยโอตาเมนดี้ครับ แล้วเคลียร์ออกข้างครับ ลูกทุ่มของโอ้บอลโดนอาลีครับ กลายเป็น แมนซิตี้ได้ทุ่มแล้วก็ได้ทุ่มต่อครับ ลาป็อก เดอบรอยให้กุนโดกัน ซิลบาคืนโอตาเมนดี้ เคนช้าครับเสียฟาวล์ ไปครับ <laughs> ฟรีคิกของแมนซิตี้ครับ โอตาเมนดี้ครับเปิดขึ้นหน้ามา มองดักได้เคนให้เอริกเซนทางขวาครับซิโซโก้ เดบรอยแย่งดันมาให้อาเกโร ยาวครับติดทิปเปียอเดเวเรลแฟตองเกน ไดเออร์ ไดเออร์ซิลบามาขวางแต่ยังได้อยู่ไดเออร์เปิดยาว กดการมงดักไม่ได้ดานิโลบอลโดนดานิโลออกข้าง เป็นลูกทุ่มของสเปอร์ครับ โอ้ถอดเคนออกครับโอ้โหแล้วส่งเจนเซ่นครับลงไป แต่ว่าสเปอร์จะได้ประตูหรือเปล่าลูคัสโมล่าหนีไอเดวิสชิงมาลูคัสโมล่าไหลเข้ามาเจนเซ่นโอ้แถวสองเอริกเซนเล่นไม่ได้ครับมาเลสมาเลสไปแล้วแล้วจบเกมครับโอ้โห Tottenham hotspur กับ Manchester city ครับ ศึกสองทีมจากอังกฤษเจอกันในถ้วยยุโรปครับนัดแรก ไม่มีสกอร์ครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ มาลุ้นกันของจริงครับคืนวัน อังคารที่จะถึงนี้นะครับวันอังคารที่เก้า เมษายนนะครับ เวลาตีสองคู่นี้ก็ติดตามกันได้ทาง เว็บไซต์โกนะครับก็จะเล่นพร้อมกันกับคู่ลิเวอร์พูลกับ ปอร์โต้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เนาะ คู่นี้คิดว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับสเปอร์หรือแมนซิตี้นะครับนะครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ